สวดมนต์ก่อนนอน แผ่เมตตา แผ่บุญกุศล ขออโหสิกรรม ช่วยเสริมสร้างบุญบารมี เสริมสิริมงคล ให้กับชีวิต ดีมากขึ้น เพิ่มขึ้นได้ทุกวัน สวดมนต์ สวดทุกวัน ชีวิตดีมากขึ้นทุกวัน ชีวิตเปลี่ยน ดีมากขึ้นแน่นอน สวดมนต์ เพื่อบอกกล่าว กราบขออัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โปรดช่วย ปกปัก รักษา คุ้มครอง ให้ชีวิต พบความสุข ประสบความสำเร็จ มีความเจริญ ก้าวหน้า รุ่งเรือง หนุนนำพาชีวิตให้ดีมากขึ้น เพิ่มขึ้นทุกวัน ช่วยเปลี่ยนชีวิตให้ดี เพิ่มมากยิ่งขึ้น ได้อีกด้วยค่ะ สวดมนต์ยังช่วยทำให้ สุขกาย สบายใจ จิตใจแจ่มใส ผ่องใส เบิกบาน เพราะการสวดมนต์เป็นการทำบุญ เสริมสิริมงคล ให้กับชีวิตตัวเราเอง ทำได้ทุกวัน ก็ได้บุญทุกวันค่ะ เมื่อพร้อมแล้ว ให้เราตั้งใจ สำรวมกาย วาจา จิตใจ แล้วว่าตามดังนี้ บทสวดมนต์ก่อนนอนมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง บทสวดมนต์ บทบูชา พระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ บทกราบนมัสการ พระรัตนตรัย กราบนมัสการ พระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ กราบ พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์ สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าขออภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบ พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนมามิกราบ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์กราบ บทสวดมนต์กราบนมัสการบูชาพระพุทธเจ้า ท่องนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้ ด้วยพระองค์เองโดยชอบ กราบ บทสวดมนต์ ไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดมนต์บทแผ่เมตตาแก่ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิพทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหังอนิโคโหมิ ขอให้ ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขี อัตตานังปริหรามิ ขอให้ ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ บทสวดมนต์ บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ จงมีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเทอญ บทสวดมนต์ คาถา แผ่ส่วนบุญกุศล อิทังเม มาตา ปิตุนางโหตุ สุขิตา โหนตุ มาตา ปิตโร ขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่ มารดา บิดาของข้าพเจ้า ขอให้ มารดา บิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ยาตินางโหตุ สุขิตา โหนตุ ยาตโย ขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม คุรูปัชญาจริยานังโหตุ สุขิตา โหนตุ คุรูปัชญาจริยา ขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่ ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง มีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ บทสวดมนต์ บทสวด ขออโหสิกรรม บางครั้งเคยแปลกใจว่า ทำไม ทำบุญไม่ขึ้น ทำอะไรก็ติดขัด หยิบจับอะไรเป็นต้องพลาดพลั้งไป ฉะนั้นการขอขมาเจ้ากรรมนายเวรหรือสวดบทขอขมา ขอโหสิกรรม บทนี้ช่วยให้ชีวิตคล่องตัวราบรื่นขึ้นได้แน่นอน ตัดเวรตัดกรรมโดยบทอธิษฐานขออโหสิกรรม โดยสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีมีดังนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินกับผู้ใดไว้ ทั้งโดยเจตนาตั้งใจก็ตาม หรือไม่ได้เจตนาตั้งใจก็ตาม ไม่ว่าทั้งในภพชาติใดๆก็ตาม ก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้อภัย ให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า ขอจงโปรด อย่าจองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย และแม้แต่กรรมใดๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นใครทำไว้แก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรม ยกโทษ ให้อภัยต่อกันทั้งสิ้น โดยยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทาน และขอโปรดจงดลบันดาลดลจิตใจให้พวกเขาเหล่านั้นกลับมี จิตเมตตา เมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันอีกตลอดไปด้วยเทอญ ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว พ้นความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ไกล ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้ได้มีความสุข สวัสดี มีชัย นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จพลันเทิน จงสำเร็จได้ด้วยเทิน นิพพานัง ปัจจโยโหตุ บทสวดมนต์ บทอิติปิโส คือบทถวายพรพระ โดยกุศลจากการสวดมนต์ บทอิติปิโส เป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมให้ตัวเองได้เป็นอย่างดี ดังนี้ อิติปิโส ภควา อรหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสะ ธัมมะสารถิ สัทธา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนะยิโก ปัจจตัง เวทิตัพโพ วินยูหีติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะ ยุคานิ อัฏฐะปุริสะ บุคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี กรณีโย อนุตตรัง บุญยักษ์ เขตตัง โลกสาติ เพราะเหตุอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส และตรัสรู้ได้ โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อม ด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลก อย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถ ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ ยังไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความเจริญ เป็นผู้จำแนกธรรม สั่งสอนสัตว์ดังนี้ สวดมนต์บทอิติปิโส คือ บทสรรเสริญ พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ มีดังนี้ บทอิติปิโส บทสรรเสริญ พระพุทธคุณ อิติปิโสภควา เพราะเหตุอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อรหังสัมมา เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบ โดยพระองค์เอง วิชชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสะธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ ยังไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวะมนุษสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควาติ เป็นผู้มีความเจริญ จำแนกธรรม สั่งสอนสัตว์ ดังนี้ บทอิติปิโส บทสรรเสริญ พระธรรมคุณ สวากขาโต ภควตาธัมโม พระธรรม เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วินยูหีติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตนดังนี้ บทอิติปิโส บทสรรเสริญ พระสังฆคุณ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว ยายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม เป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะบุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวได้ แปดบุรุษ เอสะภควโต สาวกสังโฆ นั่นแหละ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นผู้ควรแก่สักการะที่จัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับ ทักษิณาทาน อัญชลีกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรัง บุญญเขตตัง โลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ กราบ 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 สาธุ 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 ขอนอบน้อมก้มกราบ พระคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ กราบ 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 และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ